Rigid Tapping เป็นการ tap ประเภทหนึ่งบนเครื่อง CNC นะครับ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หัว tap หัว arbor tap ชนิดที่ยืดชักเข้าออกได้นะครับ เราสามารถจับดอก tap ด้วยลูก collet เพื่อที่จะทำการ tap ได้เลย แต่เครื่องจะต้องมีฟังก์ชันสำหรับงาน Rigid Tap นะครับ ไม่งั้น ดอก tap หักแน่นอนนะครับ เครื่อง CNC จะคำนวณ ระยะ การเคลื่อนที่มุมในการหมุน แล้วก็ระยะในการเคลื่อนที่ในการ tap นะครับ ทั้งสอง ทั้งสองอย่างนี้จะต้องสัมพันธ์กันอย่างออพอดิบพอดีเลยนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการแตกการหักของ ดอก tap นะครับ ก็เอามาฝาก น้องๆเผื่อบางคนยังไม่เคยเห็นยังไม่รู้จักกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ